สวัสดีครับ เราอยู่ที่ช่องกรชัยสร้างบ้าน เจ โอ วัน Official นะครับ ผมอยู่ที่ตลาดรวยทรัพย์ เคหะบางพลีนะครับ เลยเคหะบางพลีไปประมาณ สามถึงสี่ กิโลนะครับ ไปทางทิศใต้นะครับ วันนี้ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์มาแสดงที่ เอ่อ ที่นี่นะครับ มาดูหน้าฮ่านกันนะครับว่าใครอยู่นะครับ
กินข้าวกับพี่ไหมครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ รวมกับเติ้งกับเพลง สร้างสรรค์อีกหนึ่งเพลงหนุ่ม ออสซี่ทวีศักดิ์ สวัสดีครับ ตัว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  จะมาในสายตา นึกว่ามาในใจ ตาก็คิ้วจิ้มลิ้ม ริ้มดังนางฟ้า อยากจะฝากรัก นักหนา นึกเพราะมาในใจ ขอเสียงแดนเซอร์หน่อย สุดยอด มีแฟนหรือยังคนดี บอกพี่สักคำใครเป็นคู่ควง โชคดีเหลือใคร มีแฟนหรือยังคนดี บอกพี่เอาคน ขอเป็นคู่ควงแม่ เอาว่าไงว่าไง กินอะไรเราเธอถึงได้งามแสนงาม งามล้ำเกินคน กินอะไรหน้ามนถึงได้งามแสนงาม งามเลิศที่บัน ยามเมื่อเธอมองแล้วพี่ก็มองจ้องตาพี่ภาวะใจลอยใจพี่ลอยเปรียบเหมือนกับคนละเมอ เธอลืมหายใจ บอกนิดเถิดนะ คนดี บอกพี่สักคำงามล้ำที่บ้านของเจ้า กินข้าวกับอะไร ถึงได้น่ารัก สวยนักสวยดังนางฟ้า อยากจะฝากรักหนักหนา รักเจ้าได้ไหม มีแฟนหรือยัง ผัวไม่ไปนา แม่ดอกทอก็ว่าให้ทานเนื้อสมบูรณ์แรง แม่นายใจลง จากลงระวังสัตว์ต้องแสง ถูกจิต จนสิ้นแรงแสงน้อยๆตอนบานซอยโตโต ตัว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  ตัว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  ตัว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  ตัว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  ขอบคุณครับเชิญเอนเตอร์เทนเมนต์ร่วมกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ ส่งความสุขที่สี่เร่ง
แม่เต้นซะเต็มที่เลยนะครับ น้องนิวตันไม่รู้ว่าได้ใครมานะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องกรชัยสร้างบ้าน เจ โอ วัน Official นะครับ ผมจะนำคลิปดีๆมาให้ทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ กด ติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ